สวัสดีค่ะ
หล่อมาก
แน็กหล่อมาก โอเค
นั้นไม่อยู่กับพี่เออ
เอาล่างล่างอยู่นี่
นะ มึงเราไปอยู่ฝั่งเดิมอีกเหรอ
โอเค พร้อมนะคะ อ่ะ 5 4 3 2อ่ะแน็กคะวันนี้มางานเจ้าสัวกับรสชาติต่างๆ
นี่ไงนุกนิก
ที่พาเขาชิมในงานเป็นไงบ้าง
ต้องบอกก่อนวันนี้ขอสวัสดีพี่ทุกคนอีกทีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับขอบคุณ
เอ
ค่ะ
ทุกคนจริงๆนะครับผมอีกทีหนึ่งก็ขอบคุณทางข้าวตังเจ้าสัวด้วยที่วันนี้ให้แบบเราได้ให้โอกาสเราสองคนได้มาทำงานนะครับวันนี้ผมก็ดีใจมากๆเขาก็ดีใจมากๆ
ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้
เออซ้อมมาแล้ว
ถามกามินหน่อยครับ ว่าเจ้าสวยอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
ได้ลองเขาได้ลองชิมทุกรสชาติเหมือนกันแล้วมี7รสชาตินะครับผมหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเข้าใจเหมือนผมตอนเด็กๆนะที่ว่าเวลาเราได้กินหรืออะไรเราจะได้กินแต่รสหมูหยองแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้เขามีหลายรสชาติมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินกันดูครับผม
เออใช่ แล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานอีเวนต์อีกครั้งหนึ่ง
แฟนคลับ
แฟนๆก็ยังเยอะเหมือนกันเลยสำหรับ
แฟนๆเยอะมากวันนี้อยาก
오 늘 소감 그 이벤트에 참여한 소감이 어떻게 되는지.
ขอบคุณไหม
ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจวันนี้นะคะ
เออ ภาษาไทยแข็งแรงแล้วนะ
เก่งมากเก่งไวมาก
เออ10 วัน
เขา อยากแบบว่าฝึกฝนแล้วก็แบบเหมือนพัฒนาตัวเองในด้านภาษาไทยนะเพราะว่าเขาแบบอยากแบบตอบแทนทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยเพราะทุกคนน่ารักกับเขาเขาก็อยากน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้เห็นกัน
เออ ครับนั้นฝากถึงคนชวนก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ให้แฟนๆได้มาแบบชิมหรืออร่อยกับเจ้าสัว
ว่ามีรสชาติใหม่
อืม
อุตส่าห์ท่องมาแล้วอ่ะ ได้
นี่เขาทำมันเก่งกว่า
그 태국 어 외운 거 한 번
ท่องมาแล้วท่องมาแล้ว
อะไรไหมครับยืนได้นะ
Taste the truth
ข้าว
ข้าวตังเจ้าสัว
ตัง ท้า
ท้าชิมก่อนเชื่อ
ว้าว <laughs> ยากมากนะคำพูดเนี้ยแต่ว่าแบบเก่งมากๆเลย
นั้นแปลอีกนิดนึงครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น เลย
Taste the truth นะครับข้าวตังเจ้าสัวนะครับท้าชิมก่อนเชื่อคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมก่อนเพราะว่าอร่อยจริงอันนี้ผมเป็นสินค้าหนึ่งที่เรากล้ายืนยันหรือแบบหลายคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่ามีขายหาซื้อง่ายด้วย
เออเออเออ อืม
ตามที่เซเว่นก็มีเลยก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าอร่อยแล้วก็อร่อยจริงก็อยากแบบว่าท้าให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมก่อนเชื่อครับผมตามสโลแกนเขาเลยฮะ
เออ ครับ นั้นครับถามกามินให้หน่อยครับว่าได้กินไก่หรือยังครับอย่างวันนั้นที่เรียกร้องไป
ค่ะ
<laughs> ได้กินไก่ยัง
กินไก่
กินไก่ยัง
กิน
กิน
กินแล้วกินทุกวัน
ชิคเก้นอร่อยไหม
อร่อยไหม ไก่
Every day, every day กิน <laughs>
everyday
เออชอบเหรอเขาชอบกิน
Yeah.
เขาชอบครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาได้เจออาหารไทยหลายอย่างมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่แบบทำให้เขาแบบอยากอยู่ที่ประเทศไทยนะก็คือว่าอาหารอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ใช่เราเหรอ
ไม่
เออ
<laughs> ตัว สาธุ แต่ก็คือว่าเขาชอบอาหารไทยจริงๆนะครับตอนนี้คือแบบว่าเขาได้ผมว่าจะไม่แบบว่ายัดเยียดอาหารไทยที่แบบแต่ละคนเวลาแบบต่างชาติมาจะต้องแบบยัดเยียดเป็นอาหารที่แบบธรรมเนียมอะไรเงี้ยผมจะไม่นะผมจะแบบให้ได้ลองกินอาหารง่ายๆหลายๆอย่างกินซีฟู้ดแบบนั่นแหละเขาก็จะแบบกินง่ายทุกอย่างกะเพราหมูสับชอบ
<laughs> เออ เออ อ่า
คะน้าหมูกรอบก็ชอบ
Yeah.
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
ถ้าชอบล่าสุดเลยที่ว่าเขาเพิ่งรู้นะคือกุ้ยช่าย
เอา
กุ้ยช่าย
อ๋อ
กุ้ยช่าย
อ๋อ อร่อยอร่อยมากๆ
แต่เขาก็คือแบบเป็นชาวเกาหลีที่กินอาหารมีกลิ่นได้แบบสบายๆเลยอย่าง
อร่อยมาก ได้ครับได้สบายๆเลยแค่ว่าแบบก็ยังแต่ว่าก็ยังมีบางอย่างที่แบบอาจจะยังไม่ได้ชอบมากหรือแบบบางอย่างแบบเขาดมกลิ่นครั้งแรกก็คือไม่ชอบแต่พอชิมเข้าไปปุ๊บชอบก็เลยแบบต้องหลายๆอย่างมาลองดู
เออ อยากให้ละเอาแบบว่าสิ่งที่กามินชอบอยู่ไทยเพราะว่าอาหารอร่อยหรือว่าอยากอยู่กับคุณแน็กชาลีครับ
태국에 있고 싶은 이유가 찰리인지 아니면 태국식인지.
ตอบดีๆนะ
Oh my god.
ทำไมคิดอ่ะทำไมคิดอ่ะ
당연히 전 음식을 정말 가장 중요하게 생각하는 사람이지만 태국에 있는 이유는 찰리 때문이죠.
ก็คือจริงๆปกติเป็นคนให้ความสำคัญกับอาหารเป็นหลักค่ะแต่ว่าที่อยู่ที่ไทยก็เลือกที่จะอยู่เพราะพี่แน็กค่ะ
อ๋อ เออ
ขอบคุณครับ
นี่อ่ะขอถามกับไวรัลแล้วกันที่เราไปไลฟ์สดขายน้ำพริกโอ้โห เรียกว่าซักความมือหาหนึ่งยอดทะลุแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคู่เราตอนนี้คือโลกออนไลน์ต้องพูดถึงคู่เราตลอดเลย
จริงๆมันมีทั้งความดีใจทั้งความกดดันนะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะเวลาเราทำงานไลฟ์เนี่ยผมกับทีมเนี่ย จะเหมือนเชียร์ก่อนเข้าทำงานบอลผมจะบอกทุกคนว่าเราจะไม่เน้นเรื่องถ้าเราพูดตรงเราจะไม่เน้นเรื่องการขายเราเน้นการขายแต่เราจะไม่เน้นแบบให้ใครมากดดันเรื่องยอดเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องบอกลูกค้าจริงๆด้วยตามความเข้าใจเลยอาหารขายง่าย
ครับ
ค่ะ
อาหารคนตัดสินใจง่ายในการซื้อแต่บางสินค้าเนี่ยก็อยากให้แบบหลายคนแล้วก็ลูกค้าเข้าใจจริงๆด้วยว่าแบบว่าของบางอย่างแบบบางคนไม่ได้ใช้จริงๆมันก็จะขายยากหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นนะผมต้องขอบคุณคนจริงมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าแบบบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้เองนะเขาซื้อไปให้เพื่อนๆให้ครอบครัวแต่ว่าเขาอยากสนับสนุนเราแล้วก็อยากขอบคุณมากๆแล้ววันหนึ่งถ้าผมแบบทำอะไรกลับคืนได้จริงๆก็จะพยายามกลับทำกลับคืนให้ได้อะไรเงี้ยเข้าใจ
แต่เรา เขา
아, 예.
คิด แต่เราคิดไหมครับว่าแค่1
<laughs>
ชั่วโมงก็ปาไป7 ล้านแล้วอะแบบ
ก็คิดคือจริงๆว่า
อ๋อก็คิดว่า <laughs> ก็
มันเป็นแบบหลายอย่างคือด้วยของกินแล้วด้วยพี่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วย และการมาเนี่ยด้วยสถานที่ที่แบบมันดูสนุกอย่างบางวันเนี่ยเราไลฟ์หลายคนก็จะบอกว่าคิดว่าแบบว่าเขาเครียดเขาอะไรผมจะบอกว่าไม่เครียดนะจริงๆเขาเป็นคนที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบอ่อนแอขนาดนั้นที่ทุกคนจะต้องแบบมาห่วงขนาดมดกัดยุงกัดมาด่าผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้เขาแข็งแรงกว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เพื่อนๆรู้จักอีกนะแล้วก็ที่สำคัญคือบางทีอะแบบการไลฟ์ทุกวันอะมันก็จะมีวันที่สนุกบ้างไม่สนุก
อืม ถ้าถามครับ เออ
ค่ะ
บ้างก็อยากให้แบบเพื่อนๆเข้าใจจริงๆแต่ตัวผมกับเขาอะก็พยายามทำให้ทุกอย่างแบบดีที่สุดเพราะเขาก็จะพยายามตั้งใจทำงานแบบ
เออ
ให้ดีที่สุดตลอดอยู่แล้ว
ถามกามินได้ไหมครับว่าจริงๆเราชอบขายของไหมครับแล้วสนุกไหมเพราะว่าแฟนๆเป็นห่วงเรื่องที่แบบว่าแน็กพามาขายของแล้วแบบกลัวจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
장사하는 거를 좋아하는지 아니면 좀 부담스러운지 여쭤봤는데
아니에요. 저는 그런 부담스럽다는 생각은 한 번도 안 해봤어요. 재밌었어요. 그러나 이제 언어가 안 돼서 사람들한테 죄송했을 뿐이지 그거 말고는 전 재밌어요.
เขาบอกว่าเขาสนุกมากนะคะที่ได้แบบมาขายอะค่ะแต่ว่าก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาบ้างที่ไม่สามารถสื่อออกไปให้กับแฟนๆได้รู้ทั้งหมดค่ะ
ได้นะ
ใช่
ได้
ก็คือเขาบอกว่าสนุกสนุกมากๆแต่ว่าเขาอาจจะแบบรู้สึกว่ากังวลในเรื่องภาษาแต่ผมก็พยายามจะบอกเขาตลอดว่าไม่เวลาสิ่งที่คุณพูดอะพูดไม่ถูกเนี่ยคนก็รักน่ารักจริงๆการแบบว่าไม่ได้พูดถูกต้องทุกอย่างมันก็เป็นอะไรที่น่ารักแค่ว่าแบบว่าตัวผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สอนคำอะไรที่แบบมันหยาบคายหรือใดๆทั้งสิ้นเลยหรือว่าถ้าใครมาสอนคเนี่ยผมก็จะถ้าผมเบรกผมก็จะเบรกเอียดทันทีเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบอยากให้เขาแบบน่ารักน่ารักไปนานๆจนว่าวันหนึ่งเขาแข็งแรงและเข้าใจในหลายๆอย่างก็เดี๋ยวให้เขาแบบจัดการอยากทำอะไรก็ทำนั่นได้เลย
อ๋อ อืม ก็เสีย แล้วตอนนี้เป็นผู้ดูแลควบคุมกุมหัวใจเขาหรือยังครับเขาดูแลดีขนาดเนี้ยคุณแน็ก
ใช่ค่ะ
ก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดนะเพราะว่าเราก็มาทำงานด้วยกันส่วนโน่นดูแลหนักโน่นโน่นหัวหงอกโน่นเจ๊ปูเนี่ย
อืม เออ อืม
<laughs> ดังแล้วผู้จัดการผมตอนนี้ไม่ทำงานแล้วไปรับงานเอง
ดังหมดเนี่ยทั้งเซตเนี่ย
รับงานให้ ค่ะ
เป็นผู้จัดการแล้วก็รับงานตัวเองด้วยขายงานตัวเองครับผม
อืม เอ้ยจริงเหรอ
จริงครับเนี่ย
คนที่จะมาแย่งงานเธอต่อไป
ใช่ใช่ใช่กาโม่เนี่ยกาโม่
เออ ไม่แต่ว่ามีงานพอเห็นคนแบบว่าเราขายได้ยอดเยอะขนาดก็มีคนติดต่องานมาเยอะมาก
มีเยอะจริงจริงเยอะเยอะสักพักแล้วครับผมแล้วก็พยายามต้องก่อนอื่นขอบคุณลูกค้าขอบคุณโอกาสที่แบบให้เราสองคนได้ทำงาน
เออ
ความตั้งใจของเขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะเล่นมุกอะไรที่อาจจะเหมือนคนต่างชาติที่แบบเข้าใจคำภาษาไทยแล้วก็เล่นมุกซ้ำๆ
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบเข้าใจแล้วเป็นห่วงเขาเกินผมจะบอกว่าไม่จริงๆเขาโตแล้วนะฮะแล้วเขาก็เข้าใจหลายๆอย่าง และเขาอ่ะอยากทำงานจริงๆนะครับคือความตั้งใจของเขาก็คือมันเป็นโอกาสหนึ่งเราก็คุยกันว่าเราไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนที่คนจะรักเราจะชอบเราเขาเต็มใจที่จะทำงานแล้วก็มีความสุขมากกับการมาทำงานครั้งนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบได้เข้าใจด้วยอะไรเงี้ย
แต่ที่เป็นไวรัลของเมื่อวันก่อนที่ขายน้ำพริกคือ
เอ้
เราเกือบแล้วเราเกือบพลาดแล้ว
you taste ฮอลแลนด์อ่ะ
เออ
มือหักครับผมมือหักมือหัก
อ๋อ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะน่ารัก
เขาเป็นห่วงเปล่าเขาเป็นห่วงจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงใช่ไหม
เป็นห่วงแหละผมว่านะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงเพราะว่ามันใกล้กระทะมากนะครับผมไม่หรอกจริงๆเขาจะไปหยิบไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าเชือกที่มันผูกกางเกง
เออ อืม
แต่มันพลาดไปหน่อย
เออเขากลัวมันจะไหม้ไงแบบว่าเดี๋ยวมันจะไม่ม
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวี มันใช้งานไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือน่ารักน่ารักเป็นห่วงเป็นห่วงกันไปเป็นห่วงกันมาเนี่ยนะครับผมแค่จับถูกจุดไปหน่อยครับ
จริงๆตอนนั้นเราตกใจไหมเขาน่ารักก็แบบว่า
โอ้โห สะดุ้งหน้าแทบฟาดกระทะพี่ ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกดีครับรู้สึกดีครับ